รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชการยีนาตุตะเลขที่ สิบแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาทีศรีปทุมเลขที่สิบเจ็ด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทราพรเป็นสำราญเลขที่สิบเก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพรรษาเลขที่ ยี่สิบ และณัชชา พูนศิลป์ผู้ดำเนินการถ่ายภาพเลขที่ สิบหก ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาทำกิจกรรมที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง ค่ะ มีชื่อกิจกรรมว่าการหาความหนาแน่นของประชากรในภาคสนาม โดยวิธีการสุ่มตัวอย่างแบบวางแปลงค่ะ โดยเรานะคะได้ทำการทดลองกันที่ สนามหญ้าบริเวณอาคารอนุสาวรีย์หม่อมเจ้านิตยากรวรวรรณค่ะ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ในการทำการทดลองของเรานะคะ ก็คือกรอบนับประชากรขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปเริ่มทำการทดลองกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทดลองนะคะ เราจะเริ่มจากการนำกรอบนับประชากรนะคะ ไปวางในบริเวณที่เรากำหนดค่ะ แล้วทำการนับจำนวนสิ่งมีชีวิตในกรอบที่สำรวจพบนะคะ โดยเราจะทำการสุ่มตัวอย่างอย่างน้อย สาม ครั้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ จากการทดลองสุ่มตัวอย่างนับประชากรนะคะ พบว่าเราจะพบสัตว์สองชนิดค่ะ คือมดแดงไฟแล้วก็แมลงปีกแข็ง ในครั้งแรกที่สำรวจนะคะ พบว่ามีมดแดงไฟ สามสิบหก ตัว แมลงปีกแข็ง หนึ่ง ตัว ครั้งที่สองพบว่ามีมดแดงไฟ ยี่สิบเอ็ด ตัว แมลงปีกแข็ง หนึ่ง ตัว ครั้งที่สามพบว่ามีมดแดงไฟ สิบหก ตัว แมลง แมลงปีกแข็ง หนึ่ง ตัวค่ะ โดยเฉลี่ยนะคะ พบว่ามดแดงไฟมีทั้งหมด ยี่สิบสี่จุดสาม และก็แมลงปีกแข็ง หนึ่ง ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ